สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะ กับช่อง Siriseries ค่ะนะคะ วันนี้ยังอยู่ในหัวข้อเรื่อง Learn Dutch with Siriseries นะคะ มาเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราถึง episode ไหนกันแล้วนะคะอ่า episode ที่ สามสิบห้า นะคะ Welk elk ieder นะ Welk elk ieder อ่าเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่าวันนี้เราเรียนเนื้อหาอะไรยังไงบ้างนะคะอ่ามาดูตัวอย่างนะคะ Het konijn. Welk konijn is ziek? Welk konijn is ziek? De hond. Welke hond is van jou? De hond. Welke hond is van jou? Het boek. Elk boek is waardevol. Het boek. Elk boek is waardevol. De pen. Elke pen is uniek. De pen. Elke pen is uniek. Het varken. Ieder varken heeft vier poten. Het varken. Ieder varken heeft vier poten. De hand. Iedere hand heeft vijf vingers. De hand. Iedere hand heeft vijf vingers. อ่า ทีนี้มาดูนะคะทุกคนสังเกตไหมคะว่ามันมีความแตกต่างยังไงคะ เป็นไงคะ มีนะ เห็นไหม Het konijn het woord นะ Het woord ถ้าเป็น welk เป็นไงคะ ไม่ต้องเติม a นั่นเองนะคะ The horns นะคะ The word เป็นไงฮะ Welke เห็นไหมคะเติม a เห็นไหมคะนี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ความแตกต่างของการใช้นะคะ ระหว่าง welk อ่า welk แล้วก็ welke นะเห็นไหมคะ Het woord ไม่ต้องมีเห็นไหมคะ De woord ต้องมีนี่เขาใช้ลักษณะใช้เวลาใช้ welk elk แล้วก็ ieder นะคะใช้หลักการเดียวกันเหมือนการผันคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะนะ Het woord ไม่ต้องเติม a นะท้ายท้ายเขานะคะส่วน de woord ก็คือต้องเติมนั่นเองนะคะอ่าทีนี้มาดูคำแปลนะสองอันแรกก่อนเนาะ Het konijn คืออะไรคะกระต่ายนะคะ Welk konijn is ziek คืออะไรคะก็ถามว่ากระต่ายตัวไหนที่มันป่วยใช่ไหมคะกระต่ายตัวไหนที่ป่วยนะคะ De hond แปลว่าน้องหมาลูกหมานั่นเองนะคะสุนัข Welke hond is van jou คือถามว่าอะไรคะ หมาตัวไหนนะคะสุนัขตัวไหนเป็นของคุณนั่นเองนะคะอ่าทีนี้มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างต่อไป Het boek นะคะ boek เป็น het woord มาดู elk เป็นไงคะไม่ต้องเติม a นะเป็น elk boek เห็นไหมคะ De pen อ่าเป็นเป็น de woord ใช่ไหมคะเป็นไงคะ ต้องอะไรคะ Elke pen นั่นเองนะคะต้องเติม a เห็นไหมคะลักษณะการผันเหมือนคำคุณศัพท์เลยนะคะก็คือตัวอย่างความแตกต่างของการใช้ ก็เป็นอะไรคะ Het woord ไม่ต้องเติม a de woord ให้เติม a อ่ามาดูคำแปลค่ะ Het boek แปลว่าหนังสือใช่ไหมคะ อันนี้ก็แปลว่าอะไรคะ Elk boek is waardevol ก็คืออะไรคะหนังสือทุกเล่มนะคะมันมีคุณค่านั่นเองนะคะหนังสือทุกเล่มมีคุณค่าทั้งนั้นนะคะอ่ามาดู the pen Elke pen is uniek เห็นไหมคะปากกาทุกด้ามนะคะปากกาในแต่ละด้ามในละทุกๆด้ามเนี่ยนะคะในแต่ละด้ามมีความเป็นเอกลักษณ์นั่นเองนะคะเห็นไหม Elke แปลว่าทุกทุกแปลว่าแต่ละอย่างนี้นะคะได้นะคะมาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ Het varken นะ varken เป็น het woord ต้องไหม ใช้อะไรคะ ieder ไม่ต้องเติม a นะไม่ต้องมีนะคะอ่านี่มาดูดู de haan haan เป็น de woord ใช่ไหมคะ พอเป็น ieder ก็เลยต้องเป็นอะไรคะ ieder haan เห็นไหมคะ ieder Hand นั่นเองก็คือต้องเติม a ให้เขานั่นเองนะคะ นี่มาดูคำแปล Het varken แปลว่า หมูใช่ไหมคะ Ieder varken heeft vier poten คืออะไรคะ หมูทุกตัว มีสี่ขานั่นเองนะ De hand de hand แปลว่า มือนะ Iedere hand heeft vijf vingers คืออะไรคะ มือทุกมือ <laughs> มีห้านิ้วนั่นเองนะคะ อ่า เห็นความแตกต่างแล้วเนาะ Het woord ไม่ต้องเติม a de woord เติม a ต่อท้ายเห็นไหมคะ ลักษณะการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ อ่า นี้เรามาดูตัวอย่าง Het boek elk boek is waardevol. Het boek ieder boek is waardevol. อ่า เห็นไหมคะทุกคน Elk กับ ieder elk ieder เป็นไงคะ แปลเหมือนกันนะคะ ใช้ทดแทนกันได้เห็นไหมคะ แปลเหมือนกันเลย เลือกใช้ได้นะคะ ใช้ทดแทนกันได้นะคะ เห็นไหม พอเป็นอะไรคะ boek เป็น het woord ตรงนี้เลยไม่ต้องเติม a ใช่ไหมอ่า มาดูตัวอย่างต่อไป De pen elke pen is uniek. De pen iedere pen is uniek เห็นไหมคะ Elke iedere เห็นไหมใช้ด้วยกันได้นะคะ แปลเหมือนกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เลือกใช้นะคะ จะใช้แบบไหน จะใช้อันไหนนะคะ เลือกได้นะคะ ส่วนเป็นเป็น de woord เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมี a ให้เขาใช่ไหมคะ เห็นไหม แปลว่าทุกๆ แปลว่าแต่ละนะ โอเค อ่า ทีนี้มาดู สไลด์ก่อนหน้านั้นนะคะ De woord แบบเจาะจงเป็นไงคะ เวลาผันเห็นไหมเวลาผันคำคุณศัพท์ พอเป็น de woord แบบเจาะจงกันนะ De goede pen เห็นไหมคะ ต้องเติม a ให้เขานะ ที่คำคุณศัพท์นะ เห็นไหม ถ้าเป็น het woord ก็อะไรคะ Het goede boek เห็นไหมคะ Het boek goed ตรงนี้ก็ต้องเติม a ให้เขาเป็น het goede boek เห็นไหมคะทีนี้พอมันไม่เจาะจงบ้างคะไม่เจาะจงก็คือตรงแถวนี้นะคะนี่ไม่เจาะจงเนาะ De woord ที่ไม่เจาะจงไหมเป็นเป็น de woord ไม่เจาะจงเป็นอะไรคะ ใช้คำว่า een นั่นเองนะคะ een นะคะ Een goede pen เห็นไหม The word นะคะไม่ว่าจะเจาะจงไม่เจาะจง ถ้ามันเป็น the word ก็คือเติม a ตรงคำคุณศัพท์เสมอใช่ไหมคะ พอเป็น het woord นะ พอมันไม่เจาะจงปั๊บ เนี่ยใช้ een เนี่ยปั๊บ ตรงนี้เป็นไงคะ ไม่ต้องเติม a ให้เขา อันนี้คือเป็นข้อควรจำนั่นแหละเนาะแม่แหวนเคยสอนไปแล้วนะคะ ถ้าเป็น het woord ที่เป็นแบบไม่เจาะจง ตัวคำคุณศัพท์ตรงนี้ไม่ต้องเติม a ให้เขานะ โอเคนะ มันอย่างเดียวเลยนะจำอย่างเดียวแค่นี้เลยนะ นอกนั้นเติมหมด โอเคนะ อ่ะ ทีนี้มาดู welk elk ieder นะคะ welk แปลว่าอันไหนสิ่งไหนอะไรอย่างนี้นะคะเนาะแปลว่าอันไหนสิ่งไหนนะคะ which one นั่นเองในภาษาอังกฤษนะคะ which one นั่นเองนะ แล้วก็ elke ก็จะแปลว่าอะไรคะ แปลว่าทุกๆ แปลว่าแต่ละนะคะ ก็คือแปลว่าภาษาอังกฤษก็จะแปลว่า every นะ every นั่นเองนะ ieder เหมือนกันนะ ieder ก็แปลเหมือนกันกับ elke นั่นแหละนะคะ elk นะแปลว่าทุกๆ แปลว่าแต่ละนั่นเองนะพอเป็นไงคะ เป็น de woord เนี่ยเห็นไหมอยู่ในช่องนี้ de woord นะคะ de woord นะเห็นไหม de woord เติม a ให้เขาทุกอันเลยนะเห็นไหมเติม a เติม a เติม a เป็นอะไรคะ เป็น welke elke iedere เห็นไหมอ่าทีนี้พอเป็นอะไรคะ เป็น het woord บ้าง boek เป็นอะไรคะ boek เป็น het woord นะ เพราะฉะนั้นเวลาเป็นเวลามาใช้ welk elk ieder het woord ให้ใช้ลักษณะเหมือนอะไรคะ เหมือนนี่ไง เหมือนแบบไม่เจาะจงนะลักษณะเหมือนเนี่ย เหมือน het woord ไม่เจาะจงนะ เวลาใช้ตรงนี้ เวลาเอา welk elk ieder มาใช้ไม่ต้องเติม a ให้เขานะคะถ้าเป็น het woord ใช้แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องเติม a ตรง welk elk ieder โอเคเนาะนะคะจำไว้นะ เสร็จแล้วล่ะ เห็นไหมสั้นๆเลยนะคะ ง่ายๆเลยให้จำเลยนะคะเนาะถ้าเป็น de woord เป็นไงคะ welke ieder elke นะคะให้ใช้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น het woord ก็อะไรคะ ก็แค่ใช้ welk ieder elk แค่นั้นนะคะ โอเคเนาะจบแล้วนะคะ คลิปนี้สั้นมากๆนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่แหวนทำคลิปสั้นๆได้ด้วยนะคะ <laughs> หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่แหวนด้วยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามให้แม่แหวนก็ฝากกดติดตามให้แม่แหวนด้วยนะคะ ถ้ายังไงพบพบกันใหม่คลิปหน้าละกัน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Tot de volgende keer.